ที่สมุยยังไง
ค่ะ Pride Nation ก็ ถือว่าเป็นงาน เป็นขบวนพาเหรดที่เกิดใหม่ที่เนาะที่สมุยเลยก็จะ เป็นงานพาเหรดที่เดินกับ Sunset ซึ่งเป็นอะไรที่ใหม่มากนะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะไปที่สมุยกัน เพราะว่านอกจากจะมีการเดินขบวนแล้วนะคะ ก็ยังจะมีแบบปาร์ตี้ด้วย
เราเป็นในตัวแทนแบบของศิลปินที่จะไปร่วมมอบความสนุกในงานด้วย
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากสำหรับการเตรียมโชว์ เพราะว่าต้องไปแบบว่าทำการบ้านเยอะๆ เพราะว่า อยากให้โชว์ออกมาดีมาก
บอกว่าแทบแบบไม่เคยไม่เคยจะขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตเลยอันนี้ก็จะเป็น
จริงๆ ส่วนใหญ่ไปแจมเขาใช่แล้วก็อย่างล่าสุดสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ได้เป็นแบบ performance อะไรมากมันก็เป็นแบบ
คอนเสิร์ตใหญ่
ร้าน เป็นแบบปาร์ตี้สงกรานต์เราก็ไม่ได้ต้องแบบจอยอะไรมากพูดตามตรงคนมันเมาแล้วอะแต่พอเป็นอันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า
คือมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แรกของเราไหม
ถือว่าใหญ่นะ มันก็ต้องเตรียมโชว์เตรียมอะไรที่มันรู้สึกพิเศษขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเราจะน้อยหน้าไม่ได้เราจะต้องใหญ่ต้อง
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
เออแล้วด้วยงานนี้
คือไปก็ขาดทุนอยู่แล้วค่ะ บอกตามตรง
แล้วด้วยงานนี้งานใหญ่ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมคือมันต้องทุกอย่างเลยใช่ไหม
อยู่แล้วค่ะ
แต่เพลงเราก็เป็นขวัญใจแบบเป็นเพลงแบบที่ติดหูของใครหลายคน
ใช่ แต่สิ่งที่เครียดคือหนูออกอัลบั้มมาหนูมีเพลงเร็วสองเพลง แต่คนอยากเต้นแค่ยับ หนูต้องทำการบ้านตรงนี้ด้วย
เตรียมตัวคิดว่ายากนะคะเพราะหลายคนก็คาดหวังกับเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังเลยนะคะ
คาดหวังกับเพลงของเราความอลังการของเรา
หนูว่าคนไม่คาดหวังเพลงหรอกค่ะเพลงมันติดหูไปแล้วคนน่าจะคาดหวังตัวหนูมากกว่า
ว่าทำถึงไหม
ทำถึงไหมทำบ้งไม่โพสต์ด่าแม่ดีกว่า แม่บ้งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เตรียมเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะพี่มิกก็ประมาณเดือนหน้าแล้วเนาะ
จริงๆกำลัง คิดเรื่องโชว์กับ list เพลงไว้ว่าจะร้องเพลงอะไรบ้าง ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีแขกเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ในโชว์เรา
เอาฝากงานนิดนึง
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ กดบัตรแล้วอย่าลืมกดตั๋วเครื่องบิน หรือว่าจองที่พักกันด้วยนะคะ เพื่อไปเจอกันนะคะ ต้องบอกว่างานเขายิ่งใหญ่มากคือมันมีกิจกรรมถ้าสมมติว่า อยากมาเที่ยว อยากมากินลมชมวิว เปลี่ยนบรรยากาศไม่อยากดูดิฉันก็สามารถมาได้ หรือถ้าใครที่อยากดูก็ขอบคุณมากค่ะ
มาพูดถึงเห็นล่าสุดเพิ่งเปิดค่ายไป
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าคนมาสมัครหมื่นกว่าคน ตอนแรกบอกไปว่า เก้าพันเอ้ยไม่ประมาณ หกพัน แต่พอแบบสองวันสุดท้ายอะหลังจากที่เราบอกว่าจะหมดเขตแล้ว มาอีกเป็นหมื่นกว่า ซึ่งทีมงานเราก็ตาแตกพูดตามตรงว่ายอมรับว่าดิฉันเป็นค่ายใหม่อาจจะมีตกหล่นไปบ้าง บางทีเลือด TikTok ว่า เอ้าน้องคนนี้ส่งมา แต่อาจจะไม่ได้ดูพี่คะทีมงานหนูมีสิบกว่าคนค่ะ คือเราพยายามไล่ดูไล่ดูไล่ดูแล้วก็เอามาแบบเท่าที่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันออดิชั่นก็จะมีน้องที่ร้องเพราะบางคนก็ไม่ได้มี charisma อย่างที่หนูบอกว่าพอหนูจะหาคนเข้าค่ายอ่ะหนูดูด้วยหลาย ๆ อย่าง ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีมาก แต่ขอให้ทำเงินให้ดิฉันก็พอค่ะ
ตอนนี้มันเข้าเกณฑ์เยอะแค่ไหนคะที่ส่งมาทั้งหมด
คือตอนนี้ก็ยังคัดเลือกไม่จบนะ ตอนนี้หนู ออดิชั่นวันแรกแปดร้อยแล้วก็มาเหลือสองร้อยวันสองร้อยอะเจอหนูสองร้อยคนเนี่ยหนูยังเลือกไม่จบเลยว่าจะเอาใครบ้าง
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
เราตั้งใจว่าจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งใจว่าน่าจะเอาประมาณ สี่สิบห้าสิบ คน เพื่อจะเอาเข้ามาอยู่ในรายการออดิชั่นหนูจะมีรายการแบบว่าโชว์ performance เด็กๆ
เป็นแบบคล้ายๆเรียลลิตี้อย่างงี้ป่ะคะ
ใช่คล้ายๆเรียลลิตี้
รายการต้องการคนเยอะ
สปอนเข้าได้นะคะ
<laughs> อย่างงี้มันทำการบ้านหนักไหมคะเพราะยังเหลืออีกสองร้อยเลยพี่มิกที่จะต้องคัดให้เหลือแบบว่าแค่สี่สิบ
หลักสิบก็ยากอยู่แต่แต่หนูก็แจ้งน้องๆให้ทราบด้วยว่าแบบบางคนเสียงเพราะมากคือมีนักร้องประกวดจากเวทีอื่นมาน้องที่หลุดจากค่ายอื่นมาแล้วก็พยายามดูว่าน้องไปกับเราได้ไหมแต่หนูว่ามองเป็นหลักคือว่าเขาอะมีความฝันอยากทำตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยหลายๆอย่างด้วยว่าเราคุยกันรู้เรื่องไหมถ้าเราคุยกันไม่รู้เรื่องก็เดี๋ยวว่ากันถ้ามันปรับเปลี่ยนอะไรได้เพราะว่าบางคนถ้าเขามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาเจนแล้วอะเจนในความเก่งของเขามากอะมันก็ยากที่เราจะยัดบางอย่างใส่เขาเลย
จริงๆสไตล์ในใจที่เราอยากได้มันประมาณไหน
ไม่มีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างที่หนูทำเพลงมาแต่ละหลายๆคนนะหนูจะเอาไอเดียเขามากกว่าว่าเขาอยากเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยหนูแค่จะแนะว่าเขาควรออกเพลงประมาณนี้คำแบบนี้ถ้าพี่แต่งเพลงให้หนูชอบไหมมากกว่า
ไม่มีเลย
เราคิดว่าแบบจะคัดเลือกเสร็จประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มดำเนินรายดำเนินการแบบทำเรียลิตี้
ก็เร็วๆนี้
เพราะคนก็อยากดูแล้วว่าเออมันจะออกมาเป็นยังไง
คือถ้าสปอนมีเยอะเร็วมันก็ออกเร็วเพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนก็เข้าหาผู้ใหญ่หลายที่อยู่
อ่ะพูดถึงความปังอีกอันหนึ่งคือเพลงของเราเมลอนหลายคนก็ชื่นชมว่าแบบ
เมลอน
เปลี่ยนพี่ไอซ์
เมลอนเมลอนเลยเหรอ่
ใช
ค่ะ
ก็เปลี่ยนพี่ไอซ์ไปเลยให้ทำให้เห็นอีกลุคนึงของนาง
อุ้ยดีใจก็ถือว่าดีใจเพราะว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับสงกรานต์ด้วยเนาะใช่ก็ยิ่งเห็นคนเต้นเยอะก็มีความรู้สึกว่าแต่หนูมีความรู้สึกว่าเมลอน mass กว่าเพลงหนูอีกนะบอกมันขยายไปทุกพื้นที่เลยอะไรเงี้ยก็ดีใจ
ก็คือเป็นเพลงประจำสงกรานต์ที่แล้วแบบทุกที่ต้องเปิด
ดีใจ ใช่ค่ะคือหนูแต่งเพลงไม่ยากเลยหนูแค่ไป search ว่าคนที่ชื่อซ้ำเยอะที่สุดในประเทศไทยคืออะไรคือเมย์ขอบคุณคนคนชื่อเมย์ทั่วประเทศไทยนะคะที่ช่วยกันแชร์
อย่างนี้เพลงต่อไปจะมาอีกไหมคะ
ของหนูยังเลยน่าจะจริงจังกับการทำค่ายก่อน
จริงๆแล้วเวลาทำเพลงอะไรก็ปังแล้วแบบเวลาทำเพลงอื่นต่อต่อไปอ่ะมันคิดหนักขึ้นไหม
มันมีเดี๋ยวมันก็มีแป๊กไม่เป็นไรคิดไว้แล้วคือมันมันเป็นแค่ฟลุกว่าแบบเอาถ้าคนนี้ปังคนนี้ปังรอบหน้าแป๊กก็ไม่เป็นไรเตรียมใจไว้แล้วรอได้เลยค่ะไม่ว่ากันคนเรามันไม่ได้ปังทุกวันขนาดดิฉันตื่นมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยทุกวัน
อ๋อ